สวัสดีนะคะ มีนิทานนมนานกาเกปูนากาเกตัวใหญ่ซะไม่มี เอามือไปจับปูก็งับทันที จะทำยังไง ไม่ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ถูกแบบตั้งใจตี ผู้มีค่ามากมาย แต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมันไม่มี โบราณท่านเคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ตัวเองยังไม่เท่าไร อย่าไปเที่ยวติตีใครเขา เหมือนแม่ปูพำสอนลูกปู เดินโซเซเชไปไม่เอา เปิดอับอายใครเขา ส่งสอนเราให้ดี
วันนี้มาร้องคาราโอเกะค่ะเพื่อนๆ ฟังดูนะว่าจะผ่านหรือเปล่า
แม่ปูจะเดินให้ดู ลูกปูไม่เข้าใจ เดินเท่าไร ก็ไม่ตรงสักทีอยู่ดี แม่ปูพำสอนลูกปู เดินให้ดูตัวอย่างแม่นี้ ลูกปูก็งงอยู่ดี กี่ทีกี่ทีขาปูเซมา ตรงนานกันเลยปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
เปลี่ยนคีย์ด่วน
มันใจจะขาดแล้วเนี่ย
เปลี่ยนคีย์ด่วน
จับปูปูงับทันที จะทำยังไงเอาไม้ไล่ตี
เอาใหม่เอาใหม่
ตีก็ดีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ผู้มีค่ามากมาย แต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีค่า ตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ช่วยกันร้องให้มันจบๆหน่อย อัดวิดีโอด้วยเนี่ย
อัดวิดีโอ เปิดฟังก่อน
เอาพี่หนูจะเต้นพี่หนูจะเต้นโช วิดีโอนู้นก่อนน้องนะ หางเครื่องนะคะ นิทานงงานทะเลปูนาแกตัวใหญ่สวิมี ขาปูนะคะพี่น้องเอ้ย
เอามือ
ไปจับมือก็งับทันที เอามือจังไง เอาไม้ไล่ตี
ไม่หมด
เดี๋ยว
ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี คาราโอเกะจ้ะ นี่ฟังไม่ได้ก็ต้องฟังนะ
ตามใจฉันนะ
ภาคบังคับ โอ้ยคิดถึงนะเพื่อนๆกลุ่มนักร้อง เรียน
โอเคนะคะมีแต่เพลงกันมวนพี่น้องเอ้ย
โรงเรียนนางรองไง
อ้าว มอบให้สุภาพบุรุษที่ชอบ
เพลงนี้อะไรอ่ะ
ดื่มสุราทั้งหลายๆนะคะ
เพลงอะไรไม่รู้อ่ะ
นักร้องมาเองนะคะหางเครื่องมาเองนะคะ
วันทั้งวันน้องเห็นพี่กิน
แต่เรา
แต่เหล้า ตื่นเช้าแล้วพี่ก็กินสุรา บายบายเที่ยวหากินเหล้าเปล่า ค่ำมาพี่ก็เข้ามากินเบียร์
ได้แค่4 นาทีเองเมื่อกี้อ่ะ
วันทั้งวันน้องเห็นพี่กิน
เรานึกว่าได้เยอะ
แต่เหล้า
เยอะใช้เสียงเยอะ
แม่เมาจนลืม
ได้แค่4นาทีเองนึกว่าได้
เอาใหม่
ลูกลืมเมีย
เดี๋ยวก็ให้มัน
หนักอกยิ่งคิดไป
ช่วยร้องจะได้เยอะ
ละเอีย
วิดีโอนะเนี่ยจะถ่าย YouTube
ลูกเมียแม่พี่ไม่ห่วง
อ๋อนานไปไม่มีใครดูหรอก
เลยเชียว เมียตายไม่เสียดายเท่าเรา
ไม่ให้มันได้ เพราะพี่ทำ20 นาทีของทุกครั้งไง
คำพูดตลกเดียวก็ต้องนอนเดียว
มันตั้งไว้ทำให้มันได้20 นาทีตลอดทุกครั้ง
มีลูกมีเมียแล้วทำตัวเสียชอบเที่ยว เมาอีกครั้งเดียวและจะให้นอนนอกมุง ตอนนี้ไปถ้าน้องเห็นพี่กินเหล้า อดข้าวก็จะนอนตากยุง ดึกๆห้ามไม่ให้มายุ่ง หมดมุงแล้วจะต้องเจอปังตอ
น่ากลัวนะคะมุดมุกเติร์ดปังตอนะคะ น่ากลัวนะคะโหดนะคะสวยโหดนะคะ
โอ้ตรงนี้ได้ยินแบบเต็มเต็มอ่ะ
แล้วนนมีอีกอันหนึ่งไง
เป็ดเต๊แกทนได้ไงวะ
อะไรเหรอ
ได้ยินเต็มเต็มเลยอ่ะ
เมียตายไม่เสียดายเท่าเรา
ต้องไปนั่ง
คำพูดตลกเดียวก็ต้องนอนเดียว
นี่จะเต้นหน่อยเต้นแต่หน่อย
มีลูกมีเมียแล้วทำตัวเสียชอบเที่ยว
นะคะ
เมาอีกครั้งเดียวและจะให้นอนนอกมุง
มาดามนอร์เวย์นะคะสาวๆ นอร์เวย์นะคะ ติดต่อได้นะคะ
ต่อนนี้ไปถ้าน้องเห็นพี่กินเหล้า
สวยมากนะคะ นอร์เวย์นะคะ บอกไว้ก่อน
อดข้าวแล้วก็ต้องนอนตามยุง ดึกดึกหาไม่ให้ไม่ลุง
เห มือนแสงไง แสงไง
มุดมุงและจะต้องเจอ
อ่า
มีช้อนไหม
เพราะมากนะคะ สวยเนาะ
ได้ช้อนสวยนะเนี่ยลายสวยพี่
เออ เออก็สวยก็เป็นชุดไง
เออเป็นชุดลายสวย เป็นเซ็ต
สวยมากเออสวยเออแล้วก็ว่าเป็นชุดกันนี่แหละ
เนี่ยสวย
มันมีสองอันพอดีไง
อ่าสวย ไม่แพงถูกมากเลย
เออ โอ้เต้นเต้นเต้นอ่ะ งูงูมามาอ่ะงูลายงูนะคะ ลายงูนะคะ
เสือไม่ใช่เหรอเสือ เสือ
เออ
เสือ
ให้ดูก็ดูไม่ออกหรอกคนเขามาเท่าไรไม่รู้
เออ ไม่ออก จอไม่ไหว
ซ่อนตัวจริงที่เธอเป็นอยู่สบตาเมื่อไรได้เจอแวว
ลายตาเสือ แววตาเสือนะคะ เต้น ยั่วยั่วเพ่งอย่าบากกัน
เห็นทันทีไม่มีเล่ห์กล ความร้ายจนหดหายไม่เห็น ซ่อนอะไรข้างในที่เป็นสลายไว้คอยขยับให้เราเสื่อมออกลายมาเลยออกลายให้เห็นเธอสิเป็นว่าจะได้สักคน ออกลายมาเลย
ใส่เสื้อมาดาม
ออกลายให้เห็น
เออสวยนะเจ๊เนาะ
เธอสิเป็นตัวจริงอันน่ากลัว
โอ้สวยมากเลย มามามา ไปฟังตัวนี้ก่อนมันดังขนาดไหน โอ้ยดังจริงๆเหรอ โอ้ย เวลาเราร้องไม่เพราะแกคงจะเบื่อมากเลย
ก็ลองโตตรงนั้น
เออเจ๊เวลาเราร้องเพลงไม่เพราะแกคงจะรำคาญ
โอ้
ถึงให้ดูก็ดูไม่ออกหรอกคนเขามาเท่าไรไม่รู้ซ่อนตัวจริงที่เธอเป็นอยู่สบตาเมื่อไรได้เจอแวว
ตาเสือ แววตาเสือนะคะ
เห็นทันทีไม่มีเล่ห์กลเก็บความลายจนหดหายไม่เห็นซ่อนอะไรข้างในที่เป็นสลายไว้คอยขยับให้เราเสื่อมออกลายมาเลย
ออกไม่เห็น
ออกลายให้เห็นเธอสิเป็นว่าจะได้สักคน ออกลายมาเลย
ออกไม่ ออก
ออกลายให้เห็น
ไม่เห็น
เธอสิเป็นตัวจริงอันน่ากลัว
น่ากลัว
ถอดเสื้อก่อนพี่น้องฮ้อน
ร้อนนะร้อนร้อน ลายเสือลายงูยังไม่ออกเลยนะคะ วันนี้เกิดอยากสนุกนะคะ ซึมเศร้ามานานแล้วนะคะ
นั้นนำมาไว้นี่
มาเลยออกลายให้เห็น
เราจะได้ยินด้วยไงตรงเนี้ยพอดี
ออกลายมาเลย ออกลายมาเห็นเลย
ออกลายมาเลย ออกลายให้เห็น ออกลายมาเลย ออกลายให้เห็น
ออกลายมาเลย ออกลายให้เห็น
โอ้ ย เพราะมากนะคะ ขอบคุณนะคะคุณพี่ เพลงนี้คุณพี่เพราะมากเลยนะคะ ลายเสือนะคะ แม่เสือ แม่เสือยั่วสวัสดนะคะ
สาวสาวนุ่งสั้นเนี่ย
อย่างสั้นเนี่ยมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นนะคะ
มอเตอร์ไซค์นุ่งสั้นนะคะ
เห็นปะ
หางเครื่องนะคะ ร้องไม่เป็นนะคะ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของใคร
พูดว่าคนปากแต่ไกล จะบ้าหรือไรคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วยาก ไม่เกะกะทำให้ฉันคุณเก๋ อวบอันเขากันโอเค มันมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ
อยากมองว่าของชาวบ้าน
รำคาญจริงๆพี่จ๋า
ยุยงขอให้คงเห็นตามองแล้ว
ยังว่าระวังให้ดี
หนุ่มปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะไม่สั้นกว่านี้ ฉันมีของดีฉันได้กล้าโชว์ฉันมีของดีฉันได้กล้าโชว์
โอ้11 นาทีแล้วนะคะ อ่ะมาใส่ให้ได้20 นาทีนะมาพี่จัดไปเหนื่อย
ใครนุ่งสั้นอ่ะ
ไม่สั้นเลย
เนี่ยคนเนี้ยนุ่งสั้น ไปซ้อนมอเตอร์ไซค์เลย
ไม่มีเหรอ
เออลืม
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมากกับปากตะไคร้จะบ้าหรือไรคนผีทะเล สมัยนิยมแล้วยาก ไม่เกะกะมาทำให้ฉันขุนเก อวบอันเข้ากันโเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อย่ามองคนชาวบ้าน รำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตา มองแล้วยังว่า ระวังให้ดี
โอ้เห็นแต่เป้า
หนุ่มปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี
เอาให้พี่สาวโชว์เต้น
อีกสักวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์
เอ้า ตายลืมกดอัด
เอากดดิ
ขอบคุณมากนะคะ
เอาเพื่อนๆดูพี่สาวก็เต้นอ่ะ
ทุกๆคน
โชว์หน่อยค่ะ
หางเครื่องนะคะหางเครื่องนะคะ เพลงอะไรเนี่ย
อ๋อเพลงคู่ เดี๋ยวเพลงคู่ยุค80
ข่อยก็เป็นคนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ
คาแฟมเพลงรุ่น
บุรีรัมย์มารอสตึกเด้อค่ะ
ยุค 80
แต่ที่เป็นญาติอะไรอย่างนี้
จากจอมขวัญไม่เห็นหน้าน้องวัน
เต้นโชว์เพื่อนๆหน่อย
แสนจะเศร้าคิด เจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า เมื่อคราวที่แลมรักใคร
ไม่เคยคิดถึงใคร
หัวใจพี่ยังห่วงบังอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
จังพบแต่แง่งอน
ใครใช้มาไหว้วอน
จะง้องอนรำไป
ยังคิดมาห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ก็ใครไปเชิญเรานาก็ช่างน้ำตาเดือดี
จริงหรือ
จริงสิ
ก็แน่นะ
แน่
ไม่ยั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
คนอวดดี
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไปแห่งใดหรือนี่
ก็อยากมาได้เขาดี
ขึ้นไปดูสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าชู้ไม่สั่งซา
พี่รักแต่แก้วตา
อุ๊ยอย่าหวานประจบเลย
พี่รักจนสุดเฉลย
เหนือฟ้า
เรามาลืมความหลังรักกันอย่างเก่านะเอ่ย
รักนะคะ
เป็นไงแซ่บไหม
ขอบคุณนะคะ คุณพี่สาวนะคะ
แซ่บไหมพี่เราเต้น
ขอบคุณนะคะน้องๆ วันนี้เป็นมีความสุขนะคะ
มาร้องเพลงบ้าๆบอๆจ้ะ นี่
ขอบคุณนะคะที่กดติดตามนะคะนานแล้วที่ไม่ได้อัดนะคะ
ไม่ฟังก็ต้องฟังนะเพื่อนๆ
วิดีโอชุดนี้ชุดแรกเลยนะคะตั้งแต่เกิดโควิดนะคะบอกไว้ก่อน
เพลงเก่ากึกมากเลยนะ เพลงยุค80ไอ้เลื่อมเป็นไงมั่งไอ้ลี ไอ้ดาวมาร้องคาราโอเกะเร็วไอ้ตู่ด้วยตู่สงสัยจะร้องเพลงเก่งว่ะ
จริงหรือ ก็แน่ นะ
แน่
สิไม่ยั่วนะ
ไม่อยู่นะ
ไม่ยั่วสิ
คนอวดดี
อวดดีคนอวด
จะอวดดี
งั้นพี่ไป
จะไป แห่งใดเลย
ก็อยากมาไล่เขาดี
ไปเลยสิแล้วไม่ต้องมา
เจ้ารักพี่ก็รู้
เจ้าชู้ไม่สามซา
พี่รักแต่แก้วตา
อย่าหวานกันจบเลย
พี่รักจนสุดเฉลย
ไปเสียจนเบื่อฟัง
เรามาลืมความหลังรักกันดังเก่านะเอ่ย
รักนะคะ
คิดถึงนะคะทุกคน
อืม
ต้อมค่ะดาว
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านค่ะ
ขอบคุณนะคะ16 นาทีแล้วนะคะนี่อีกเพลงหนึ่ง20นาที
See you
นี่เพลงหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวจะส่งให้เพื่อนดูก่อน
ว้าว หอบเลย สาม
หนุ่มนะคะ
เหมือนเดือนหนึ่งแล้วที่เราไม่ได้มาออกกำลังกายแบบนี้เนาะ
อืม
มวนแล้วพี่น้องเอ้ยซึมเศร้ากับหิมะก็สิลงพี่น้องอากาศก็อึมครึมมาแล้ว
เอามาฟังผลงานของคุณน้องนุชดวงชีวันนะคะคิดถึงนะคะคุณน้องนุชค่ะ
เอาพี่มาดามร้องมั่งดิเอา
ทักทัก ฮัลโหลฮัลโหลหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะคะ
คิดถึงนะคะ บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือพี่ซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าบุญของน้องมาพบที่พักน้องอ่อน
อย่าไปอยู่ใจที่สมุทรสาคร
อย่ามาเว้าวอนพูดมากว่าไม่จริง ลงสูตรเลย
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอ น้องจะว่าจังใด
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆ
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
ไม่ทิ้งหรอก คอยอยู่นะ
รักนะ
คอยอยู่นะ
เมื่อไหร่จะมาขอ
เมื่อไหร่จะมาขอรออยู่นะ พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเกลือ
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอ พอจะว่าอย่างไร
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ๆถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวนาเกลือ
ไม่ทิ้งหรอกแต่ตอนนี้ไปไม่ได้มันติดโควิด
โควิดนะคะโควิด love นะคะ โควิด love นอร์เวย์ไทยแลนด์นะคะ
โควิดซาแล้วเราจะได้เจอกันนะคะ
รักเช่นเคยนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย
ทุกคนค่ะที่เข้ามาชมนะคะ
20 19 นาที 20 นาทีแล้ว โอเคนะ มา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 ยืนกันสามคนจะปิดแล้ว มีน้องๆพี่ๆนะคะ สวยๆกันทุกวันนะคะ
วันนี้ มาสนุกกันร้องเพลงคาราโอเกะกันค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ
ที่เข้ามาชม
สาวสาวสาวนะคะ
สาวสาวบ๊ายบาย